พันสองร้อยเจ็ด
มาลุยต่อ
เอาสุกนะคะ
ลูกนี้
ค่ะ
เนื้อสุกพร้อมทาน
ขอจับเนื้อชิมได้ไหมคะ
แป๊บหนึ่ง
ขอดูอีกนิดนึง
กำลังปอกเดี๋ยวเราเอาให้ดูค่ะรอสักครู่นะลูกค้า
เพราะว่าถ้าสมมติถ้าถ้าออกแข็งจะได้ให้
จ้าจ้า จ้าจ้า
จะได้ให้เนี่ยหั่นเป็น
ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลย
หั่นเป็นฟูๆไปเลยแล้วกรีด เอาแบบไหนนะเอาแบบกรีด
กรีด กรีดไปเฉยๆ
เพราะว่าออกแข็งมา
ลูกค้าจะเอา เอาติดเปลือกไป
ตรงหลังตรงกลางไม่ขีดไว้แบบนี้นะคะ
อ่า ทำเป็นฟูๆให้นะแล้วก็แล้วก็กรีดให้
ใช่ครับ
ชิ้นๆไปแบบนี้นะคะ
จ้า ดูไลฟ์ทุกวันเลย แต่ว่าไม่รู้จะมาถูกหรือเปล่า
กรีดไปปอกง่ายๆพี่บ่าว
อ๋อครับ
จ้ะ
มันจะ นุ่มขึ้นอีก
เนี่ยอู้ลูกนี้ก็หกภูนะเนี่ย จ้ะลูกเล็กแต่ว่าภูเยอะ
หก
ถ้าลูกเล็กอีกหน่อยมีไหมเนื้ออย่างเดียวกัน
ลูกเล็ก มีแต่
ประมาณห้าโล
เท่าๆกันนี่ <laughs> ประมาณเท่าๆกันครับ
ห้าโลครึ่งทุกลูกเลยจ้ะ
นี่เราเข้าที่
เข้าได้จ้ะ
ว้าวนี่ ไปแบบนี้
ไม่ได้ลดเลยไหม ที่บอกเท่าไหร่นะไม่ได้ลดนะ
ห้าโลหนึ่ง
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจ้ะ
ยังไงนี้ก็ไม่ใหญ่มากน้อยนะคะ
เอาไว้นะเดี๋ยว ใช่
อันนี้ก็แห้งดีนี่คนนี้
คนนี้
จ้ะ ไม่สวยสดบาง เนื้อเท่าลูกนั้นเลยกรีดทำเป็นพีหรืออะไรได้
แกจะเอาเพิ่มนะครับ
ลูกนี้สุกไหมคะสักครู่นะคะแป๊บนึง
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอก่อน
ตามคิวค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บ
อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ได้จ้ะ
อันนี้
เจอแล้ว
ห้าลูกแปด
เนี่ยเอาสอง สองลูก
ยายยกมาเดี๋ยวหนูจับให้นำโดนมือยายช่างอย่างเดียวพอ
เดี๋ยวโดนมือ
ลูกหนึ่งน่าจะพันกว่า
บอกหรือว่าทำเป็นชิ้นเหมือนกันจ๊ะ บอกไปเลยนะคะ
ลูกนี้ปอกเลย
ห้าสิบแปดจ้ะ
ลูกที่สองกิโล
โอ้ยตั้ง
เดี๋ยวช่างใหม่จ้ะไม่เป็นไรช่างใหม่
อันนี้สี่จุดแปดค่ะ
พูดผิด พูดผิดครับ สี่จุดแปด
เจ็ดภูเลยเหรอลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดภูนู่นน่ะพี่บ่าว
ครับ
เป็น
โอ้ใครจะ
สอง สองพันสี่เจ็ดสิบห้าจ้ะ
จ้ะ แต่มันลูกใหญ่ลูกค้าบอกมันลูกใหญ่มันนิ่มๆ
พันสองบวก
<laughs> ได้
บวก
อ๋อ
สองพันสี่เจ็ดสิบห้าจ้ะ
อันนี้ลูกค้าสั่งสองลูกนะครับในคิวเนี้ย
แล้วแต่เรามาแล้วสองลูกก่อนนะ
ค่ะแก่ไหมหรือว่าจะง้างแค่นี้ก่อน
ข้างแข็งไปก็โดนนะคะ
เอาเปิดหรือเปล่าเนี่ย ถูกเนาะ
อ๋อ เอาเป็นไปเป็นภูไป
ขอบคุณค่ะนะคะ
เป็นถึงปอกง่ายๆจ้ะ
อืมครับ
ขีดให้อย่างดี
เอามีดตามได้เลย ใช่ครับ
สองพันสี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าสแกนได้เลยจ้า สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อได้คนในตอน
ที่
นี่นี่คนนี้ก่อนครับ
จ้ะพี่ดูลูกไหนจ้า เอาสุก ดูดูลูกไหนเป็นพิเศษไหมในมะค้าเจาะเนี้ยให้ดูว่าเลือกเลย
เนื้อสุก
เอาสุกเลยนะ
สุกอ่ะไม่เอาแกะ
<laughs> สุกหวาน
สแกนได้เลยค่ะ
ยายช่างน่ะดูไหมแม่แม่จะดูไหมคะจ้า
สุกนี้แหละ
อุ้ย
ระวังนะครับ
หล่นใส่ขาได้ตายเลย
<laughs> ปล่อยเลยครับผม อย่าไปรับเลยนะครับ
โลเท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบจ้า
อันนี้เจ็ดโลนะคะ
จ้ะ เท่าไหร่ กรอบเลยนะ
ลูกนี้ ลูกนี้เจ็ดโลนะทุกคนมาดู เจ็ดโลได้เจ็ดภูด้วย
นี่มันนิ่มนิ่มนอกในแข็ง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อครับ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
บัวที่หอมทะลุแมสเลยใส่จะหอมใส่จะหวานมากเลยพี่สาวน่ะ
ครับหอมจริง ว่ะ โอ้โห
เนื้อหนามากเลยลูกค้านั่นน่ะ
ครับ
จ้ะ
นี่เนื้อสุกหอมมาก กลิ่นหอมเลย
ขอดูสลิปค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ นางสาวกาตนาขอบคุณค่ะ
ลูกค้ารถจอดไกลไหมคะน้องไปส่งไหมรถจอดไกลไหมอยู่ที่ไหนจ๊ะ โอ้ยนู่น
อันนี้ไม่มี
ต้องรอมอเตอร์ไซค์แล้ว
ต้องเอา
ลูกค้ามาจอดหน้าร้านได้ไหมมาแล้วจอดรับของหน้าร้านได้ไหมจ๊ะ
ลูกค้าต้องขับรถแล้วมาจอดรอรับตรงนี้ค่ะ สองลูกเอง
โอ้ น้ำ <laughs> ไม่หนักแต่น้ำลูกค้าบอก
ตอนห้าสิบนะคะ
คนส่งไปเอาเขียบไปทิ้งอ่ะพี่บ่าว
แมนครับ
สายแว้นน่ะไม่งั้นรถจะให้ไปส่งอยู่เนาะลูกค้าจอดรถไกลเลย
ใช่
แต่กดดูได้จ้ะลูกค้าสักครู่นะสักครู่นะเดี๋ยวแม่ค้าจอดนะให้ดู
ขอสักครู่นะคะ จ้าเป็นนิด
ยังไงคะอันนี้หน่อยรอนะ
เจ็ดโลเจ็ดโลภู
เมื่อไหร่ต่อวะ ได้จ้ะ
เขาจะออกตอนเที่ยง เที่ยงก็ถึง
ใช่ครับอ่าประมาณสิบเอ็ดโมงครับผม มาเลย เพราะว่าลูกค้ามารอตั้งแต่แม่ค้ายังไม่ถึงร้านเลยนะครับ <laughs> ทุกวันช่วงนี้ครับ
ทานเนื้อแบบไหนคะสุกค่ะ
จ้าของลูกค้าถึงคิวแล้วทานแน่แบบไหนจ้า กรอบนอกนุ่มในลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกนี้ได้ไหมมาเดี๋ยวแม่ค้าเจาะให้ดูจ้า
สวยค่ะ
คุยใหญ่ไปเลยเนี่ย เจ็ดโลเจ็ดภู
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
อันนี้ได้ไหมคะ สุกไปนิดนึง
ไม่ใช่เหมือนกันนะ จ้า
อันนี้มีใครทานสุกไหมคะ
ได้ได้ดูลูกไหนจ้า
อะไรสุกไหม
ให้ลูกค้าแตะดูจ้ะ
ค่ะอันนี้เนื้อสุกแล้วใส่ได้ค่ะใส่ถุงมือได้ค่ะ พันพันนิ้วก็ได้ค่ะ เอาพันแค่ตรงข้างนอกแล้วก็นี่นั่นแหละค่ะ อ่ะโอเค ของลูกค้าคน
นี่จะออกแข็งค่ะลูกค้าได้ไหมลองดูลองกดดูก่อน ได้ไหมไม่ได้ก็ลูกใหม่แข็งไปไหม
จ้ะ
เนาะอ่ะเจ๊ใช้ให้หน่อย
นี่
เดี๋ยวรับปอกลูกนี้เดี๋ยวปอกให้นะคะลูกค้าสักครู่นะคะ
อันนี้ห้าห้าโลหกค่ะ
จ้า เอาอะไรนะใช่ใช่ลูก
ใช่ใช่จะทำแพ็ค
จ้ะ
ยังไม่ว่าง เป็นตัวเป็นได้
อากาศก็ดีวันหยุดด้วยเสียดายทุเรียนมีน้อยเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับสุก
พันสี่จ้า
ค้าเต็มร้านเลย
สุกไม่ทันใช่ไหมครับเนี่ยข้างด้านหลังมีแต่กรอบ กรอบหวานนะครับ ตอนเย็นก็สุกได้พอดีแหละ
พันสี่ร้อยจ้า
พี่ฟ้าอย่าเหยียบปลั๊กไฟลูก
ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
ใส่ถาดดีกว่า ค่ะ ฟ้าถ่ายภาพนิ่งหน่อย ขนุน
อันนี้ห้าโลครึ่งค่ะ
เฮียไปไหนล่ะเฮียส่งของเสร็จหรือยังลูก เฮียเราไปอิสระแต่พี่เบา
<laughs>
เหรอ
รอขึ้น
เขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้ละ
เหรอ อย่าไปมุ่งหลังคาไก่แกว่ากลัวฝนจะตก
<laughs> ไปไปเบิ้งลูกน้องด้วยครับ
แกมุงอยู่เมื่อวานกลัวฝนตกใส่ไก่ บ้าภูนี้ภูเดียวก็สุกแล้วลูกค้า
อืม โอ้ย
สุกไปเลยจ้า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า
สวยขอบคุณมากนะครับเรียบร้อย
อันนี้ต่อใช่ไหมคะ